สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอยู่กับ Talk with Patt ชวนคุยเรื่องเทรดพอดแคสต์ และนี่คือการพูดคุยที่เสนอแนวคิด สอดแทรกประสบการณ์ และความรู้เกี่ยวกับการเทรด Forex อาจเป็นเรื่องราวที่คุณผู้ฟังอาจจะรู้หรือลืมๆไปบ้างแล้ว เรามาทบทวนกันอีกครั้งดีไหมคะ ก่อนอื่น คุณผู้ฟังลองเช็คดูก่อนนะ ว่ากด Subscribe ติดตามช่องไว้แล้วหรือยัง เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และหลังจากฟังจบแล้ว ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจให้ทีมงานได้ปรับปรุงพัฒนาช่องพอดแคสต์ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆกันค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของสังคมรอบตัวสำหรับเทรดเดอร์อย่างเราๆ สังคมรอบข้างหรือเพื่อนร่วมเดินทางมีผลต่อพอร์ตของเรามากกว่าที่เราคิด ไม่ว่าเราจะเก่งเทคนิคมากแค่ไหน แต่ถ้าเราอยู่ในสังคม toxic แผนการเทรดของเราก็อาจพังได้ง่ายๆ ถ้าอารมณ์ของเราเพื่อจะ toxic ไปตามสังคมนั้น มาร่วมสร้างสังคมนักเทรดที่ดี พลิกพอร์ตให้โตไปด้วยกัน ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พัดกลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เทรดเดอร์หลายคนอาจมองข้าม แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของเราค่ะ วันนี้จะมาเจาะลึกถึงพลังเงียบที่ไม่เงียบ แล้วก็ส่งผลต่อพอร์ตของเรา นั่นก็คือสังคมที่เราอยู่กันค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ทำไมบางคนเก่งมีความรู้แน่น ระบบเทรดปัง แต่พอร์ตกลับไม่โต คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่เทคนิคแต่เป็นสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ วันนี้พัดมีเรื่องเล่าจากเทรดเดอร์คนหนึ่งที่ทำให้เห็นคุณภาพชัดเจนเลยค่ะ พัดเจอน้องเทรดเดอร์คนหนึ่งความรู้แน่นเทคนิคดี แต่พอร์ตไม่ขยับสักที พัดเลยถามว่าน้องใช้เวลากับอะไรบ้างในแต่ละวัน พอน้องตอบมาเนี่ยทำพัดอึ้งเลยค่ะ น้องคนนี้มีความสามารถสูงมาก เรียนมาเยอะ เทคนิคก็แน่นปึกแต่พอร์ตกลับไม่เติบโต จนได้รู้ว่าในแต่ละวันน้องเขาสิงสถิตอยู่ในกลุ่มไลน์กว่า 20 กลุ่ม และยังไม่รวมเพจที่ตามอีกเกือบ 50 เพจ ทุกเช้านะคะ สิ่งที่น้องทำคือเปิดอ่านข้อความในทุกกลุ่ม ไล่ดูทุกเพจ ใคร buy ใคร sell รู้หมดค่ะ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือ ตัวเองคิดยังไง และที่น่าตกใจกว่านั้นคือในกลุ่มไลน์เหล่านั้นนะคะ แทนที่จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้หรือให้กำลังใจ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคืออะไร คุณผู้ฟังน่าจะพอเดาได้นะคะ นั่นคือการด่าทอตลาด การตำหนิโบรกเกอร์ และกล่าวโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง น้องเขาเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างท้อแท้ค่ะว่าพี่ครับ ทุกเช้าที่ผมตื่นมา แทนที่ผมจะรู้สึกพร้อมเทรด ผมกลับรู้สึกหมดพลังไปก่อน ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มเทรดเลยด้วยซ้ำ วินาทีนั้นเองนะคะ ที่พัดตระหนักได้เลยค่ะว่าปัญหาของน้องไม่ได้อยู่ที่ระบบเทรดเลย แต่อยู่ที่สภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ต่างหาก พัดเลยแนะนำน้องไปว่าลองออกจากทุกกลุ่มแล้วอยู่กับตัวเองเงียบๆดูไหม ในช่วง2สัปดาห์แรกนะคะ น้องอาจจะยังไม่เชื่อเท่าไหร่ค่ะ แต่สุดท้ายน้องก็ลองตัดสินใจทำตาม และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก2สัปดาห์ทำให้พัดนึกถึงคำว่าเกิดใหม่ เพราะน้องทักมาหาพัดเลยนะคะว่าพี่ครับ ผมรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เลย การเทรดของผมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผมเทรดด้วยใจที่สงบ ไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอก แล้วผลลัพธ์ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องนี้เลยสอนให้พัดนะคะ ได้ข้อสรุปที่สำคัญมากๆว่า สังคมที่เราอยู่มีอิทธิพลต่อการเทรดของเรามากกว่าที่เราคิด คุณผู้ฟังเคยสังเกตกันบ้างไหมคะ ว่าทำไมคนที่อยู่ใกล้กับคนที่ประสบความสำเร็จ มักจะได้แรงบันดาลใจและประสบความสำเร็จตามไปด้วย แต่ในทางกลับกันค่ะ ทำไมคนที่อยู่ใกล้กับคนคิดลบ มีแต่ปัญหา มักจะได้รับผลกระทบในเชิงลบเช่นกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ว่าในสมองของเรามีสิ่งที่เรียกเหมือนกันว่า Mirror Neuron หรือเซลล์ประสาทกระจก ที่จะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเราเห็นคนอื่นทำอะไรบางอย่าง สมองเราจะจำลองการกระทำนั้นขึ้นมาในใจ ดังนั้นเมื่อเราอยู่กับคนที่มีพฤติกรรมเชิงลบ คิดแบบเหยื่อ โทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นตัวเอง สมองของเราเนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆเรียนรู้และเลียนแบบพฤติกรรมเหล่านั้น โดยที่เราเองเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ตัวเลย ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนที่คิดบวก มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง สมองของเราก็จะค่อยๆดูดซับพลังงานดีๆเหล่านั้นมาด้วยเช่นเดียวกัน พัดเองเคยมีประสบการณ์ตรงนะคะ กับเรื่องแบบนี้ค่ะ ตอนที่เริ่มเทรดใหม่ๆ พัดเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ที่เต็มไปด้วยคนที่ชอบด่าตลาด ด่าโบรกเกอร์ ทุกครั้งที่ขาดทุนก็จะมีคนออกมาบอกว่าตลาดมันโกง โดน slippage บ้าง ระบบ error บ้าง เราเนี่ยไม่มีทางชนะหรอก ตอนแรกพัดก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ แต่พอฟังไปเรื่อยๆ มันเริ่มซึมซับเข้าไปในความคิด เริ่มมองตลาดเป็นศัตรู มองการเทรดเป็นการต่อสู้กับระบบที่ไม่ยุติธรรม ผลลัพธ์ก็คือพัดเทรดด้วยอารมณ์โกรธและอยากเอาชนะ สุดท้ายก็ขาดทุนหนักค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ พัดได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกลุ่มใหม่ เป็นกลุ่มของเทรดเดอร์อาชีพจริงๆ ที่นั่นไม่มีใครด่าตลาด ไม่มีใครโทษใคร และสิ่งที่พัดได้รับนะคะ ก็คือการแบ่งปันประสบการณ์ การให้กำลังใจ การช่วยเหลือกัน พัฒนาอย่างจริงจัง และการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นเร็วมากค่ะภายในเดือนนั้นนะคะ พัดเริ่มเทรดด้วยความสงบมากขึ้น มองตลาดเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทาง และมีความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้น เรียกได้ว่ารับผิดชอบตัวเองได้ดีเลยค่ะ นี่แหละคือพลังงานของสังคมที่ดี มันไม่ได้แค่ให้ความรู้ แต่ยังเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติของเราไปโดยสิ้นเชิง แล้วสังคมการเทรดที่ดีควรมีหน้าตาอย่างไรบ้าง คุณผู้ฟังลองมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ 1. ในกลุ่มมุ่งเน้นการพัฒนาตัวเองมากกว่าการตำหนิคนอื่น พวกเขาเหล่านี้นะคะ ก็จะโฟกัสที่การเรียนรู้จากความผิดพลาดและก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ 2. มีการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์อย่างสร้างสรรค์ ทุกคนพร้อมที่จะแชร์สิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้ไปเรียนรู้มานะคะ โดยไม่มีการปิดบังหรือกักวิชาเลย 3. ให้กำลังใจกันในยามที่ล้มเหลว และแสดงความยินดีในยามที่สำเร็จ สมาชิกในกลุ่มจะคอย support กัน ทั้งในวันที่ดีและในวันที่ไม่ดี 4. ไม่มีการแข่งขัน แต่เป็นการผลักดันกันไปข้างหน้า ทุกคนนะคะ ในวงการเทรดเดอร์เนี่ย ทุกคนก็อยากเห็นเพื่อนร่วมทางเนี่ย มีความประสบความสำเร็จไปด้วยกัน จำไว้เลยนะคะว่า quality over quantity มีความหมายว่าการที่เราเนี่ยมีเพื่อนร่วมทางดีๆ ที่เข้าใจกันสัก 2-3 คน ย่อมดีกว่าการมีคนเฉยๆ ที่ไม่เข้าใจกัน 300 คน ในทางตรงกันข้ามนะคะ สังคมการเทรดที่มีพิษมีลักษณะยังไงบ้าง ข้อ 1 เต็มไปด้วยการโอดครวญและความคิดลบ บรรยากาศในกลุ่มก็จะเต็มไปด้วยความท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังค่ะ 2. ชอบหาคนผิดมากกว่าหาทางแก้ไข เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนจะพุ่งเป้าไปที่การโทษคนอื่นแทนที่จะหาวิธีการแก้ไขค่ะ 3. มีการแข่งขันกันแบบทำลายล้าง อยากให้คนอื่นแพ้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยจะได้ดูดีขึ้นมา บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาแล้วก็ความไม่จริงใจ 4. ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แต่ชอบชี้นิ้วโทษคนอื่น ทุกคนจะมองว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมอ และไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยผิดพลาดเลย ถ้าคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในสังคมแบบนี้ พัดขอแนะนำอย่างจริงใจเลยนะคะว่ารีบออกมาเถอะค่ะ เพราะมันจะค่อยๆบั่นทอนเราโดยที่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ บางคนอาจคิดว่าการอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่า อันนี้พัดก็ไม่เถียงนะคะ แต่มันก็มีข้อเสียเช่นกันค่ะ การเป็นหมาป่าโดดเดี่ยวในการเทรดบางครั้งก็อันตรายไม่แพ้กับการอยู่ในสังคมที่เป็นพิษเลยค่ะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะเมื่อเราอยู่คนเดียวเราจะขาด feedback แล้วก็ reality check เราอาจจะหลงอยู่ในความคิดของตัวเอง โดยไม่รู้ว่ากำลังเดินผิดทาง คนที่ประสบความสำเร็จในการเทรดส่วนใหญ่มักจะมี mentor หรือกลุ่มเพื่อนที่คอยสนับสนุนให้คำแนะนำและเป็นเหมือนกระจกเงาให้เราได้เห็นตัวเองชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วเราจะหาสังคมที่ดีสำหรับตัวเองแบบนั้นเนี่ยได้ยังไงคะ สิ่งที่พัดอยากแนะนำคือ เริ่มต้นด้วยการเป็น value giver ก่อน ก่อนที่จะเป็นผู้รับนะคะ จงเข้าหากลุ่มด้วยใจที่ต้องการจะให้ ไม่ใช่ใจที่ต้องการจะรับเพียงอย่างเดียว เมื่อคุณให้ความรู้ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนแก่คนอื่น คนเหล่านั้นนะคะก็จะตอบแทนเรากลับมาเองไม่ต้องคาดหวังว่าเข้าไปแล้วจะได้ความรู้ฟรีๆ โดยที่เราไม่ได้ให้อะไรตอบแทน สังคมที่ดีนะคะ เกิดจากการที่ทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ การรู้จักสัญญาณเตือนภัยของสังคมที่เป็นพิษ ถ้าคุณเข้าไปในกลุ่มแล้วรู้สึกท้อแท้ เครียด หรือรู้สึกเหมือนพลังงานถูกดูดออกไป นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ากลุ่มนั้นอาจไม่เหมาะกับเรา หรือถ้ากลุ่มนั้นมีแต่คนที่ชอบด่าชอบตำหนิ หรือชอบหาข้อแก้ตัวมากกว่าหาทางแก้ไข นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเหมือนกันนะคะว่า บางครั้งการตัดสินใจออกจากสังคมที่ไม่ดี ก็คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพื่ออนาคตของเรานะคะ พัดอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสังคมที่ดีไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญที่สุดคือ มันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่หลงทางในเส้นทางการเทรดที่ยาวนานนี้ การเทรดไม่ใช่การต่อสู้คนเดียว แต่เป็นการเดินทางที่ต้องมีเพื่อนร่วมทาง มีคนที่เข้าใจ มีคนที่คอยให้กำลังใจเราเมื่อเราล้ม และมีคนที่คอยแสดงความยินดีเมื่อเราสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังยังไม่มีสังคมแบบนั้น พัดอยากให้คุณผู้ฟังเริ่มมองหาสังคมดีๆให้กับตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตการเทรดของเราไปตลอดกาลค่ะ ช่วงเก็บความรู้ การใช้สัญญาณ Divergence ให้ได้เปรียบต้องรู้ว่าใช้เมื่อไหร่ วันนี้พัดขอแนะนำเรื่อง Hidden Divergence ความหมายของ Hidden Divergence นะคะ ก็คือความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ สัญญาณ Hidden เป็นการบ่งบอกถึงสถานะคลื่นรูปแบบไซด์เวย์มาเจอกัน ซึ่งนักเทรดส่วนใหญ่อาจจำแค่ว่าสัญญาณ Hidden มักเกิดตอนที่กราฟเป็นเทรนแล้วเท่านั้น และเมื่อเกิดแล้วกราฟมักไปต่อตามทิศทางก่อนหน้า และบ่อยครั้งนะคะ เราจะเห็นว่ากราฟไม่เป็นเทรนก็เกิดสัญญาณ Hidden ได้ ก็เพราะว่ากราฟอาจจะเป็นการพักตัวในรูปแบบของสามเหลี่ยมหรือ Triangle และถ้าเราจับสัญญาณ Hidden ด้วยคนละชุดการเคลื่อนที่ เช่น เอาเทรนมาจับกับไซด์เวย์ ผลลัพธ์เลยทำให้กราฟไม่ไปต่อนั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลความรู้จากเพจ Facebook สี่สหายเทรดเดอร์ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พัดอยากจะฝากคำถามให้คุณผู้ฟังลองถามตัวเองกันดูนะคะว่าคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยในทุกๆวันนี้ พวกเขาทำให้เราเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าคำตอบคือแย่ลงถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง ลองสำรวจสังคมรอบตัวเรานะคะ ไม่ใช่แค่สังคมเทรด สังคมในชีวิตประจำวันของเราก็ด้วยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงสังคมแล้ว ลองพิมพ์คำว่าเปลี่ยนแล้วในคอมเมนต์มากันนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวและข้อคิดดีๆเกี่ยวกับอิทธิพลและสังคมรอบข้าง ที่อาจมีผลต่อการเทรดของคุณผู้ฟัง ที่พัดนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้ สวัสดีค่ะ